โหลเธอ วันนี้ป้าก็มาร่วมงาน TikTok Shop Central Exclusive Launch Only on Mall จ้า เธองานวันนี้ก็จัดที่ Central at Central World นะจ๊ะเธอ ในงานก็จะมีพี่ต้า พี่บาร์โค้ดนะจ๊ะ น้องลูกตือ จันจี สยาโม แล้วก็หยาดพิรุณจ้ะเธอจ๋าบอกเลยนะจ๊ะว่างานวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ TikTok Shop Mall จ้าเธอจ๋าในงานนี้โอ้โหบอกเลยว่าเธอ ในงานนี้คือคุ้มจริง ๆ วันนี้ถ้าใครมานะคะ เพราะว่าได้เจอกับเหล่าดาราเซเลบเยอะมากมาย และคุ้มยิ่งกว่านั้นก็คือ TikTok Shop Mall นะคะ คือเธอแท้คุ้มช้อปเลยจ้าเธอในงานนะจ๊ะเธอบอกเลย ในงานมีความสนุกสนานเยอะแยะมากมายมี photo booth มีอะไรต่างๆ และที่สำคัญเธอใน TikTok Shop Mall นะจ๊ะเธอ มีสินค้าของเซ็นทรัลนะคะ เธอช็อปมั่นใจเหมือนอยู่ในห้างเลยจ้ะเธอจ๋า และที่สำคัญคือในงานก็ยังมีไลฟ์อีกเธอ มีเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นโซน อิเล็กทรอนิกส์ and lifestyle นะจ๊ะ แล้วก็มี beauty ด้วยเธอ นี่วันนี้เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะจ๊ะ กับ TikTok Shop Mall นะจ๊ะเธอ สนุกมากเธอ และนี่แฟนคลับวันนี้แฟนคลับของพี่ต้ากับพี่บาโค้ดมาเยอะมาก มีการแบบว่าเล่นเกมกันต่างๆ นานาเธอ สนุกสนานเฮฮามากเธอ ดูสิเธอวันนี้แบบว่างานแบบว่าคนเยอะจริง ๆ เธออ่ะพูดเลยนะคะว่าวันนี้นะคะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ กับ TikTok Shop Mall นะคะ เธอแท้คุ้มช้อปเลยเธอ ดูสิเธอ อ่ะเยอะไม่เยอะเธอดูจากภาพนะจ๊ะว่าเป็นยังไงบ้าง และเธอก็เป็นบรรยากาศนะจ๊ะของการไลฟ์สดนะจ๊ะเธอของอิเล็กทรอนิกส์ and lifestyle นะจ๊ะเธอ ดูสิเธอสนุกสนานมากน้องๆ creator เก่งจริง ๆ เลยนะคะ เธอเขามาไลฟ์กันแบบสดๆเลยนะจ๊ะ และนี่ก็คือแบบว่าเป็นโซน beauty นะจ๊ะเธอมาไลฟ์สด beauty เธอ influ แบบว่ารุ่นใหม่ก็มาไลฟ์กันเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับความสวยความงามนะจ๊ะเธอบรรยากาศสนุกสนานมาก และนี่ก็คือนี่จะเธอ photo booth นะจ๊ะฉันกับแบบว่าจันจิก็มากันเลยนะจ๊ะเธอ ดูสิมาเล่นกันสนุกสนานนะคะ ทุกคนใครว่างก็แวะมาเลยนะจ๊ะเธอที่ Central at Central World นะจ๊ะกับงาน TikTok Shop นะจ๊ะเธอ งาน TikTok Shop สนุกมากเธอ และที่สำคัญคือเป็นบอกว่าเธองานนี้นะ ฉันพูดได้เลยว่า ใครไม่มาเธอพลาดเพราะอะไรรู้ป่ะ มีแต่ของถูกของดี และที่สำคัญคือรีบช้อปเลยนะจ๊ะใน TikTok Shop Mall จ้ะเธอ แล้วเจอกันกับฉันนะจ๊ะเธอ นี่จ้าอ่ะเมื่อกี้เห็นคนสวยในโฆษณาจ้ะ <laughs> เธอ แล้วเจอกันจ้ะเธอ บ๊ายบาย